เลือกก็ถึงมาแล้ว
อืม มันมันเริ่มชักปืนออกมาแล้วลูก
ชักเลื่อนออกมาแล้วเหรอ
มันโมโหแล้วครับ วันนี้วันพุธ
บัวแม่มันมันมันนะกระสมแล้วเหรอบัวแม่มันอันนั้นอะ
ขาผสมแล้วลูกตัวนั้นผสมเทียม
เหรอ
ตอนนี้เราผสมจริง ครับ
ผสมจริงเหรอ ตอนนั้นก็ ก็ แล้ว แล้วก็สมจริงเหมือนเหรอ
ครับเจ๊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 มันจะยิงปืนเลยลูก
ไหน
มันจะยิงปืนเข้าเข้าท้องวัวโซโลเล่ละ
ไหนไหนเซโรเล่ วัวเซโรเล่เราเหรอ
โซโลเล่เรา เจ๊คอยดูดีๆนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ชื่อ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 นะนะวัวเอ้ย
เจ๊ดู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 ลูกลูก เดี๋ยวเร็วมันจะมันจะยิงแล้วลูกมันชักปืนละ
มันจะตายไหมอ่ะ
ไม่ตาย
ทำไม
ยิงเข้าไปมันก็ สดชื่นนะลูก
มันตำตูด มันตำตูดวัวเห็นไหมวัวเรามันตำตูดที่มันกระสมอ่ะ
อืม อืม
มันตำตูด
ครับ
อ้า
ใช้เวลาพอสมควรครับ
ไม่กลัวแล้ว ป๊าป๊า เอาบัวเราเข้าคอกก่อนทำไมบัวที่มันผสมมันอ่ะ มัน
ใช้เวลา
อยู่ ยุ่งมาก
ผสมวัวแบบ ผสมจริงเนี่ยมันจะช้าหน่อยลูกมันต้องสร้างความคุ้นเคยกันก่อนครับ อืมมันต้อง มันจีบกันด้วย
เอาจีบ
มันจีบกันก่อน
จีบกันตั้งก่อนแบบนี้
อืมมันจีบกันกัน
จีบก่อน เห็นไหม
แต่มันทำความ มันมันรักกันก่อนลูกเห็นไหมเห็นไหมกระสุนมันลูก
ไหนกระสุนไหนกระสุนนะ
เนี่ยกระสุนมัน นี่กระสุนมัน
ไหนอะ
นี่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 มันชักกระสุนออกมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะซูมให้ดู นี่นี่กระสุนมันเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่ห่ำมัน
มันเป็นกระสุนมันไง เนี่ยดูนะแป๊บเดียว แต่มันยิงมันยิงเร็วมากนะ
เหมือนฉี่ เลยอ่ะ
ยิงปุ๊บ มันร้องสู้แล้ว
วัวมีมันไม่ค่อยเสียงดังกันเนี่ย
ครับ อ่า
วัวใหญ่มันไม่ค่อยเสียงดัง
ครับ
มันไม่ค่อยเสียงดังวัวนี้เนาะ
ครับ ครับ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 
มัน ว่อ
ครับ
ว่อแบบเนี้ยมันไม่ค่อยเสียงดัง วัวนี้เนี่ย
ครับ
วันนี้วัวเรามันไม่ค่อยเสียงดังว้าวแบบเนี้ยมัน
มันร้องมันร้องว่าโอเคแล้วมันส่งสัญญาณแล้ว
มันเสียงดัง ดีจะชักก็ฉุน